เซลฟี่ <laughs> เนี่ยนะครับก็ประมาณว่าเขาไม่สามารถที่จะยิ้มได้ใช่ไหม
เออเวลาถ่ายรูปไม่สามารถ
เวลาถ่ายรูปไม่สามารถยิ้มได้นะครับ น่ารักดีฮะ Thank you <laughs> ทหารที่นี่น่ารักมาก
ทหารรักษาพระองค์
เป็นทหารรักษาพระองค์นะครับน่ารักมากนะครับผมก็เป็นถนนที่ทอดยาวจากหน้าลานพระราชวังนะครับยาวไปก็อันฮินเขาบอกว่ามันถนนเส้นนี้มันเป็นถนนก็คือทอดยาวจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกของเมืองออสโลนะครับซึ่ง นะครับก็ EP นี้อาจจะเป็น EP แยกย่อยออกมาตั้งหากนะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมถ่ายมีแต่แบบเป็นจุดในจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่มีแบบบรรยากาศเมืองอันนี้ผมก็อยากที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศในตัวเมืองออสโลของนอร์เวย์ให้ได้ชมกันด้วยนะครับก็เลยจะเป็น EP บรรยากาศในตัวเมืองแล้วกันนะครับอ่ะก็มาเริ่มจากจุดนี้อันนี้เราจะ ทำการนั่งรถรางนะครับไปที่อะไรนะ พระราชวังอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยฮะรถรางก็มาแล้วนะครับ รถรางก็เหมือนประเทศในโซนยุโรปก็จะใช้รถรางในการเดินทางเหมือนกันอันนี้ผมเท่าที่ได้มาที่ได้ดูในเมือง2ประเทศนะฮะคือสวีเดนกับนอร์เวย์ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะแต่ว่าจุดต่างคือจุดซื้อตั๋วของเขานะครับเดี๋ยวผมพยายามไปถ่าย นะครับก็ อาจจะต่างกันในส่วนตรงนี้ใช้เป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับในการจ่าย จะไม่ค่อยมีการใช้เงินสดกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รอกันอยู่นะครับ ได้ไหม อ้าวไปแล้ว <laughs> ไม่ทันนะครับรถรางไปแล้ว แหล่งกำเนิดไฟฟ้าแหล่งกำเนิดพลังงานก็น่าจะมาจากไฟฟ้าบนรางสายข้างบนนะครับแล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดข้างบนนะครับไปละ เพราะว่าตอนนี้เรายังซื้อตั๋วไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมออกมาจากไอ สวนสาธารณะที่มีรูปปั้นเปลือยกายนะครับรูปปั้น คนแก้ผ้าเยอะๆนะครับผมจำชื่อสวนสาธารณะไม่ได้นะครับก็กำลังจะไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ชื่อดังในออสโลนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวแต่ระหว่างทางก็จะพยายามเก็บบรรยากาศภาพในตัวเมืองออสโลมาให้ได้ชมกัน แต่จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตก็คือ บริเวณรางรถรางเนี่ยเขาจะไม่มีเหมือนเป็นแบบ เป็นเส้นบอกว่ามันอันตรายหรืออะไรอ่ะคือเขาจะทำเป็นราง ติดกับฟุตบาทไปเลยนะฮะคือถ้ารางอยู่ในตัวเมืองก็จะเป็นรางอยู่กลางถนนเลยนะครับซึ่ง ไม่มีแบบเหมือนเป็นเส้น เตือนว่าตรงนี้อันตรายนะห้ามเข้าใกล้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ประเทศเขาไม่ค่อยมีอุบัติเหตุจากรถรางเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะเห็นมีนะครับ ก็อาจประชาชนที่นี่อาจจะรู้ได้ว่าบริเวณนี้ก็ห้ามเข้าไปใกล้นะครับ นะครับผมพอดีตอนกดซื้อบัตรรถรางมีปัญหาไม่สามารถกดได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนไปนั่งแท็กซี่กันนะครับ ก็เนี่ยนะฮะแท็กซี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหคุณพระแท็กซี่ BMW เนี่ย โอ้ แท็กซี่เขาหรูแท็กซี่บ้านเขาหรูมากนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะไปกัน
พอนั่งกลาง
อ่ะเดี๋ยวขอนั่งกลางแล้วกัน โอ้แท็กซี่หรูฮารูฮารามาก น่าจะแพงนะ ไฟทับเสื้อฉัน เอาเข็มขัดเบลต์มา
I hope you know how hard I try. Before you start to get a mind, say goodbye. I hope you see how far I go. Forever trying to bring my world to your front door. 'Cause the best is not enough. The best is not enough, babe. It's gotta be better than the best if I do it for.
ระยะทางประมาณ 5 กิโลนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายในการนั่งแท็กซี่ BMW นะครับ อยู่ที่ 100 เท่าไหร่นะแม่
181 โครน
181 โครนนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เนี่ยฮะเดี๋ยวผมแปะลงไปในคลิปนะครับ เราจะมาที่ พระราชวัง
It's the same as a palace.
ชื่อพระราชวังสล็อตมีความสำคัญยังไงครับ
The king still live here?
Yes, they live here some of the time.
อ๋อ
The 14th of July, I'm going inside to have a look at it.
โอเคเขายังอยู่ที่นี่
You have to.
กษัตริย์พระมหากษัตริย์ยังอยู่ที่นี่
อ๋อ นี่พระมหากษัตริย์ของนอร์เวย์พักอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาก็ให้คนทั่วไปเข้ามาชมได้อย่างนี้เลยเหรอ
ชมด้านนอกแบบเนี้ย
โอ้ คือถ้าเป็น
This is the front of it.
ที่เมืองไทยเขาจะไม่ให้เข้าไปในเขตพระราชวังเลย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่า
เพราะตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนเวรกันเนี่ยทหารรักษา
อ๋อใช่ไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะปรับภาพ เดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูบรรยากาศนะครับผม
No.
นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
Okay. But we
เป็นพระราชวังที่พระมหากษัตริย์ของนอร์เวย์ทรงประทับอยู่นะครับ องค์ปัจจุบันทรงประทับอยู่จริง ๆ เลยนะครับเนี่ยนะฮะก็จะมีเป็นทหารเวรยามนะครับ ใส่ชุดประมาณนี้นะครับ
Can you ask first? Do you need to ask first?
โอ้
Yes, I will ask.
อ๋อเป็นทหารผู้ หญิง
Er det i orden å ta et bilde?
อ๋อเขาบอกไปถ่ายรูปได้
<laughs> I can อ๋อโอเค thank you นะครับ เป็นทหารผู้หญิงนะครับ อันนี้ขออนุญาตเขาเข้าไปถ่ายวิดีโอป้ายมาถ่ายภาพนิ่งหน่อย <laughs> โอ้ น่ารักด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เขาก็ปรับท่าทางให้เราถ่ายภาพนิ่งเราจะขอเก็บ <laughs> thank you ไอเซลฟี่ <laughs> เนี่ยนะครับ ก็ประมาณว่าเขาไม่สามารถที่จะยิ้มได้ใช่ไหม
เออเวลาถ่ายรูปไม่สามารถที่จะยิ้มได้
<laughs> เวลาถ่ายรูปไม่สามารถยิ้มได้นะครับ น่ารักดีฮะ
Thank you.
thank you ทหารที่นี่น่ารักมาก
ทหารรักษาพระองค์
เป็นทหารรักษาพระองค์นะครับ น่ารักมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูบรรยากาศตรงนี้ อันนี้ก็เป็นลานหน้าพระราชวังนะครับ เนี่ยนะครับ อุ้ยสวยอะ เป็นลาน กว้าง อันนี้ก็เป็นทหารนี่ รักษาการอีกคนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเป็นผู้ชายเราก็จะไม่ไปถ่ายรูปแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ โหยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่เวอร์วัง เดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินลงไป ข้างล่างนู้นแล้วก็ถ่ายภาพ กลับมาที่พระราชวัง เราเข้าไปในพระราชวังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็จะถ่ายภาพพระราชวังหันกลับมานะครับ เพราะว่ามุมเมื่อสักครู่จะดูยากนิดนึง นะฮะ อันนี้นะครับก็สำหรับตรงนี้ก็เป็นภาษานอร์เวย์นะครับ ก็ถามอันฮินเขาบอกว่าเป็นประมาณว่าความหมายก็คือเป็น ความหมายที่คนนอร์เวย์สร้าง รูปปั้นเนี่ยนะฮะไว้สำหรับเป็นเพื่อเป็นความทรงจำนะครับ ของรูปปั้นนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค
นี่ชื่อ
อันนี้อะไร อ๋อ นี่คือชื่อพระมหากษัตริย์นะครับ
Norway's and Sweden's king. It was when it was.
นี่คือชื่อของพระมหากษัตริย์
ชื่อว่า
คาร์ล โยฮัน
อ๋อ คาร์ลโยฮันนะครับ ตั้งแต่ปี 1763 ถึงปี 1844 นะครับ
And this was made in 1875.
สร้างขึ้นเมื่อปี 1875
อ๋อ ส่วน รูปปั้นนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 1875 นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าหน่อยสิ โอ้ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย นี่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพระราชวัง นะครับ ที่องค์พระมหากษัตริย์ ปัจจุบันของนอร์เวย์นะครับ ยังคงทรงประทับอยู่นะครับที่นี่นะครับ ตรงนี้จากหน้าลานพระราชวังนะฮะเนี่ยเดี๋ยวบันได เนี่ยนะฮะ ก็เป็นถนนที่ทอดยาวจากหน้าลานพระราชวังนะครับ ยาวไปก็อันฮินเขาบอกว่ามันถนนเส้นเนี้ยมันเป็นถนนก็คือทอดยาวจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกของเมืองออสโลนะครับ ซึ่งจุดณจุดที่ผมอยู่เนี่ยคือทิศตะวันออกนะครับ ที่จุดพระราชวังเนี่ยนะฮะยาวเข้าไปในตัวเมือง แล้วก็จะไปโผล่ที่สถานีรถไฟที่จุดทิศตะวันตกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการเดินเข้าไป นะฮะเดินเข้าไปในตัวเมืองตรงถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศภายในให้ดูด้วยครับ เพื่อที่อันฮินเขาจะไปพบน้องสาวเขานะครับ ไปเจอน้องสาวเขาแล้วก็เราจะไปทำ แล้วก็เราจะไปกินไส้กรอกกันนะครับ ผมไปกันเลย จริงผมอยาก เดินกลางถนน <laughs> รถน่าจะไม่มีมั้งขอเดินกลางถนนเนี่ยนะฮะจะได้แบบ ศูนย์กลาง อ๋อตรงนู้นเหมือนเขาจะมีเล่น แอคคอเดียนนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยทำอะไรเอ่ย
แกกินยา
อ๋อ
ปวด
<laughs> ปวดขา Are you okay?
Yes, I'm okay, but my legs is hurting a little bit.
<laughs>
<laughs>
โอเค แกปวดขานะครับ แกกินยาแก้ปวดขา เพราะว่าวันนี้เดินเยอะมากนะครับ
เคนอนอยู่เลย
เราจะไปดูศิลปิน เรามีเหรียญให้เขาไหมแม่ แต่ เพราะว่าผมไม่มีเหรียญนอร์เวย์นะครับ ไม่ได้แลกเงินมาเลย นะครับ ก็จะชมอย่างเดียวแล้วกัน อ๋ออันฮิน แกมีฮะอันฮินเทค <laughs> ก็น่าจะต้องกด เหมือนกันไหม อ๋อแต่อันนี้ไม่กดนะครับ เป็นระบบ auto นะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะครับ ก็พอไปมันจะดังตะตะตะต้องรีบไปนะครับ โอ้โห มาน้อย กระพริบแล้วกระพริบแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมพลุงพลังมากเลย ทั้ง power bank ทั้งไมค์ทั้งอะไรไม่รู้ นะครับคลิปอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงครับในส่วนอันนี้ก็เป็นจุดที่กั้นเพื่อไม่ให้รถขับขึ้นมาชนคนบนฟุตบาทนะครับ เพราะว่าฟุตบาทเขาจะค่อนข้างเตี้ยนะครับ ก็จะมีไอ้แท่นๆเนี่ย นะครับเป็นแท่นๆประมาณเนี้ยเรียงเต็มไปหมดเลยนะครับ ตามฟุตบาทนะฮะ เนี่ยนะ เป็นสถาปัตยกรรม เป็นสถาปัตยกรรมคล้ายๆแบบโรมันโบราณนะฮะเนี่ยเสาแบบอย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้มันคืออะไร เพราะว่าแม่กับอันฮินเดินไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นไม่เป็น museum ก็อาจจะเป็น ส่วนราชการศูนย์ราชการอะไรของเขาสักอย่างนะครับ คิดว่านะเดานะครับ ไม่รู้ โอเค เข้ามาในดูในส่วนนี้สิ ส่วนนี้ก็ ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าแม่กับอันฮีนเดินไปไหนแล้วกับฝ้าย โอ้ตรงนี้สวยว่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็น อะไรไม่รู้นะฮะ เป็นโบสถ์หรือเปล่า เดี๋ยวเจออันฮีนเดี๋ยวผมจะถามข้อมูลมาให้นะครับ ถามข้อมูลมาให้ว่ามันคืออะไรนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพุนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจัตุรัสนะ เหมือนเป็นศูนย์กลางอะ่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะ ศูนย์กลางที่คนรวมตัวกัน ไม่แน่ใจว่าแม่ไปไหนวะ อูดอกไม้นี่ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แจ๋วเลย อ๋อ นั่นไงเจอละ โอเค นะครับผมก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ขอ กินอะไรสักหน่อยนึง ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผม เดินทั้งวันนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกไส้กรอกไส้อะไรเงี้ย เอาพันเบคอนเดี๋ยวเอาพันเบคอน
Order that. Which one with bacon?
ก็เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นอันนี้นะครับ เป็นไส้กรอกพันเบคอนนะครับ ยังไม่รู้ว่ารสชาติมันจะยังไงนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 44 โคนนะครับ
Okay. I will
โอ้มีพิซซ่าด้วย พิซซ่าก็น่ากินนะ หรือว่าหิวเอามาชิมสักกันหนึ่งเอาที่แบบว่าน่าจะคล้ายๆแบบของไทยหน่อยอาหารไทยหน่อยเดี๋ยวผมเอาอันกลางแล้วกันนะครับก็สำหรับพิซซ่านะครับก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่28โครนนอร์เวย์นะครับผม อันนี้ก็ เขาใส่กับ
โอเค
เหมือนเขาจะใส่กับไส้กรอกกับเหมือนเป็นขนมปัง
อืม
นะครับ ไส้กรอกกับขนมปังนะครับเขามีซอสให้ไหมแม่
ซาทูนดูการ
อ๋อ อ่ะฝ้ายถือมาแม่ฝากถือของปอนด้วยนะเดี๋ยวปอนอ่ะฝ้ายเดินไป นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเอามาใส่ซอสตรงนี้นะครับ นี่ <laughs>
You can have chili, sweet chili.
Yes, I like chili sauce. เดี๋ยวเราเอาเป็นอ่ะฝ้ายใส่เลย ไอ้เหลืองๆนี่เขาเรียกอะไรนะแม่
ซีนับ
ซีนับ เนี่ยนะมันจะหน้าตาประมาณนี้
มันมัสตาร์ด
รสชาติเป็นไงคล้ายๆมัสตาร์ดโอเค
มัสตาร์ด
อ่ะเดี๋ยวผมมั่งทีนี้ ฝ้ายถ่ายให้ที
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวรอใส่ของตัวเองอ่ะ
ก็จะเป็นอันนี้เมื่อกี้ดูสักครู่คล้ายๆเหมือนเป็นน้ำจิ้มไก่ นะ เนี่ย อ๋อนี่ เป็นเหมือนน้ำจิ้มไก่ แล้วก็ไม่มีซอสพริกไหม
ลองดูดิมันมีหลายซอสมาก เลย
sweet chili นี่ไง sweet chili อันนี้เนี่ย chili ketchup อะไรนี่
อันเดียว sweet chili อันเดียวกัน เอออัน ketchup เอออ่าชอบ
น่าจะซอสพริกแต่อันนี้น่า อันนี้น่าจะเป็นซอสพริก
นอร์เวย์ไม่ดู
โอเค
ใช่เปล่า
ราดไปเลย
ลาดยาว
ลองชิมดูก่อนดิใช่เปล่า
โอเค
มันก็ chili ก็พริก
เออ chili
โอเคแค่นี้ผมจะใส่แค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันข้างนอกนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาชิมตรงนี้แล้วกันนะครับหาจุดมานั่ง เริ่มจากไอ้ไส้กรอกนี่ก็หิวมากเลย คลิปหาไม่เจอ ซอสที่ใส่มามันไม่ใช่ซอสพริกครับ ซอสมะเขือเทศ แล้วผมไม่ค่อยชอบกินซอสมะเขือเทศอ่ะ ไม่เป็นไรแต่หิว อร่อยมาก นะครับไส้กรอกอร่อยมากมันก็คล้ายๆ ไส้กรอกพันเบคอนบ้านเราแหละแต่ว่ามันหอม แบบหอมกลิ่นลมควันด้วยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวกินพิซซ่าอีกนิดนึงเพื่อให้แฟนผมจะได้มากินด้วยนะครับเพราะว่า ให้แฟนผมเขาถ่ายอยู่เพราะว่าเขาก็หิวมากเหมือนกัน
หยิบแต่พิซซ่าไปนะ
มา โอ้ อ่ะอันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับ แต่พิซซ่าน่ากินมากเลย ตอนนี้ป้ายดึงแง่งไว้ติ่งหนึ่งอ่ะ
ใส่ซอสไว้ด้วย
ก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปชิมก่อนเขาเลยเอามาแปะไว้คืน โอเคเอาติ่งนี้แหละเอาติ่งที่ไฟแปะมาเนี่ย ไอ้ขาวๆเนี่ยอะไร
มันรู้มันเขียนว่าพิซซ่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่แดงๆน่าจะซอสมะเขือเทศ อร่อย ได้ละอร่อย โอเค ไม่รู้อร่อยเพราะหิวหรือเปล่าไม่หรอก อร่อยจริงอร่อยจริง คล้ายๆพิซซ่าหน้า อะไรบ้านเราที่มันมีแต่ผักไม่รู้อ่ะเพราะว่า โดยปกติผมไม่ค่อยกินพิซซ่าโอเคนะก็เดี๋ยวให้ป้าได้กินบ้างนะครับเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขอ พักเบรกกินอาหารนิดนึงนะครับ <laughs> หิวมาก ไป
We.